เหม็นอะไรอ่ะ เหมือนปลาเค็มเลยหรือว่าหนูตายนะ อ๋อ สาเหตุมาจากกลิ่นเท้าของตัวเองอย่างแน่นอนเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีปัญหาในเรื่องของปัญหาเหล่านี้เป็นอย่างมากเลยนะคะอิเชื่อว่าผู้คนนะคะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่จะต้องเจอปัญหาในเรื่องของกลิ่นเท้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือว่าคนรอบข้างก็ไม่สามารถทนนะคะ ที่จะต้องดมกลิ่นเท้าของตัวเองไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะว่าใช้จริงแล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์นะคะซาอุรุนะคะสเปรย์ระงับกลิ่นเท้านะคะ สำหรับตัวนี้นะคะสามารถแก้กลิ่นเท้าเหม็นได้นะคะแล้วก็สามารถพกพาไปไหนได้อย่างสะดวกมากๆนะคะ แล้วตัวนี้นะคะยังไม่พอนะคะยังช่วยในเรื่องของลดกลิ่นอับนะคะบริเวณรองเท้าของเรานะคะแล้วรวมไปถึงนะคะกลิ่นเหม็นเปรี้ยวบริเวณเท้าของเรานั่นเองนะคะแล้วก็ช่วยลดแบคทีเรียนะคะช่วยช่วยบำรุงนะคะเท้าของเราให้เนียนนุ่มนะคะใครมีปัญหาในเรื่องของส้นเท้าแตกนะคะอิมแนะนำว่าให้ใช้ซาอุรุนะคะในเรื่องของแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะคะแล้วตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ไม่มีสารอันตรายใดๆนะคะ วิธีใช้นะคะก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่เราฉีดบริเวณง่ามเท้าของเราแบบนี้นะคะแล้วก็ฉีดบริเวณฝ่าเท้าของเรานะคะแล้วก็ลูบไล้ให้ทั่วบริเวณเท้าของเราแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าจะต้องฉีดนะคะในบริเวณรองเท้าของเราด้วยเพื่อว่าให้กลิ่นนะคะมันดูหอมขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ หรือว่าจะทำให้เกิดนะคะอาการแพ้ใดๆนะคะ แล้วก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ให้เกิดประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะอิมแนะนำว่าให้ฉีดก่อนเข้านอนนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะทำให้กลิ่นเท้านะคะ ไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ จะมีแต่หอมชื่นใจนะคะสำหรับใครนะคะสนใจหรือว่ากลัวว่าใช้ไปแล้วนะคะ จะเกิดอันตรายนะคะ ต่อบริเวณเท้าของเราหรือเปล่านะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าตัวนี้นะคะไม่มีอันตรายอย่างแน่นอนเพราะว่านะคะมีอย.รับรองได้ว่าปลอดภัยนะคะ ไม่มีสารอันตรายหรือว่าสารต้องห้ามนะคะสำหรับใครสนใจเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ปัญหาเท้าเหม็นส้นเท้าแตกกลิ่นเท้าเหม็นเปรี้ยวอิมแนะนำว่าให้ใช้ซาอุรุสเปรย์ระงับกลิ่นเท้าค่ะ